ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วงหยุดเป็นเหยื่อ
ติดตามกันทุกวันเสาร์นะฮะประมาณสองทุ่มในช่วงหยุดเป็นเหยื่อนะครับแล้วก็ตอนนี้เราไลฟ์กันด้วยนะฮะเดี๋ยวรอคุณผู้ชมเข้ามาชมไลฟ์กันเยอะๆก่อนนะฮะทักทายคุณผู้ชมทางไลฟ์สวัสดีครับสวัสดีครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับอยู่ที่ไหนยังไงหรือว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเตือนภัยกันในวันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะเผื่อเผลอไปซงไปซื้ออะไรกันมาเนี่ยนะฮะแชมพูครีมทาผิวครีมนวดผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นเป็นอะไรที่เราเห็นเห็นอยู่เนี่ยนะฮะบางทีเราอาจจะเผลอซื้อมาแล้วก็มาใช้แล้วก็ไม่ได้คุณภาพอย่างเงี้ยนะครับผมก็ฝากกันได้นะฮะหรือว่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องนี้แหละครับที่จะคุยกันในช่วงหยุดเป็นเหยื่อนะครับวันนี้นะเป็นเรื่องจากกองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบกปคบนะครับก็ไปทลายแหล่งผลิตแชมพูปลอมนะสารพัดแบบยี่ห้อเลยนะมาดูนะครับว่าเขาใช้วิธีการปลอมอย่างไรทำยังไงฟังแล้วเนี่ยมีอึ้งแน่นอน <laughs> มีอึ้งแน่นอนนะครับพูดคุยกันตอนนี้นะอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับพันตำรวจโทอัมรินทร์เลิศอาวาสนะครับสารวัตรกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคครับสวัสดีครับสารวัตรครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคือ
ครับสวัสดีครับ
ผมผม สวัสดีครับสัญญาณชัดเจนนะครับ
ครับชัดเจนครับ
โอเคครับคือผมก็อ่านการข้อมูลโดยคร่าวๆแล้วล่ะนะครับบอกว่าเนี่ยก็มีการไปขายตามพวกตลาดน้องตลาดนัดอะไรต่างๆเหล่านี้พวกแชมพูปลอมใช่ไหมครับครีมทาผิวครีมนวดผมปลอมอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็โปรโมชั่นเดี๋ยวบอกคุณผู้ฟังก่อนโปรโมชั่นที่เขาจัดนะสามขวดร้อยอ่าเราเห็นเนี่ยเราซื้อเนี่ยนะฮะเราไปซื้อตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีได้ขวดเป็นหลายร้อยอ่ะนะฮะอันนี้สามขวดร้อยก็ซื้อสิเพราะมันถูกกว่าแต่อย่าเห็นแต่ของถูกนะเพราะว่าภัยมันอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวก็ได้นะครับสารวัตรเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงว่าเริ่มต้นเป็นมาเป็นไปยังไงกับเรื่องนี้ครับผม
ครับ ครับเรื่องนี้ก็สืบเนื่องจากท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับเอ่อได้มอบหมายให้ทางเอ่อปคบเราเนี่ยเอ่อออกสืบสวนหาข่าวดูพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ที่มีผลกระทบต่อผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคหรือว่าสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้คุณภาพต่างๆนะครับทีนี้ชุดทางชุดสืบสวนเนี่ยก็ก็ได้ลงพื้นที่ก็ไปได้ข้อมูลมาว่ามีมีการขายเอ่อพวกสบู่แชมพูเนี่ยที่ราคาเนี่ยดูดูจะไม่สมกับเป็นความเป็นจริงสักเท่าไหร่โดยราคาเนี่ยถูกกว่าท้องตลาดมากเราก็เลย
ครับ
เฝ้าติดตามสืบสวนดูก็จากการลงพื้นที่สืบสวนก็ก็พบมีร้านมีชายมีสามีภรรยามาวางขายกันโดยตระเวนตามตลาดต่างๆซึ่งเราก็ติดตามจนแน่ใจจนได้พยานหลักฐานชัดเจนว่าเชื่อได้ว่ามีการ
ครับ
ลักลอบ ผลิตหรือว่าลักลอบนำของที่ไม่ได้คุณภาพมาขาย
ครับ
ก็จนไปสู่การรวบรวมหลักฐานจนได้นำหมายค้นเข้าไปค้นอย่างสถานที่เกิดเหตุจนพบข้อเท็จจริงตามตามที่ได้ทราบไปครับ
ครับ คือตอนนี้นะฮะในไลฟ์ด้วยนะครับสารวัตรก็กำลังมีคลิปนะฮะที่สารวัตรได้ส่งมาให้ คือเข้าไปเนี่ยมันเหมือนห้องห้องหนึ่งแล้วก็มีกะละมังไม่ใช่กะละมัง
ครับ
เป็นถังสีดำขนาดใหญ่บางทีเอาเขาเอาไว้ใช้เป็นถังใส่ขยะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันอันนี้เป็นภาพยังไงอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งสิฮะ
ครับ เอ่อในภาพก็จากที่เราเข้าไปนะครับตามตามภาพตามคลิปที่เห็นเลยก็คือ
ครับ
ณบ้านเป็นทาวน์เฮาส์นะครับเป็นทาวน์เฮาส์ในพื้นที่ในจังหวัด นนทบุรีแถวบางบัวทองนะครับ
ครับ ครับ
เราเข้าไปเนี่ยก็พบ นอกนอกเหนือจากตัวถังซึ่งเป็นถังใหญ่เนี่ยในหลังบ้านแล้วก็ ข้างๆเนี่ยก็มีอีกหลายถังซึ่งซึ่งแต่ละถังก็ใช้กวนในผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกันเช่นเช่นถ้าเป็นแชมพูเนี่ยก็จะเป็นถังใหญ่อย่างที่เราเห็น
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นครีมนวดเนี่ยก็จะต้องมาต้มก่อนในหม้อแล้วก็
ครับ
ก็จะต้องใช้ความหนืดที่สูงกว่าในสารเคมีสูงกว่าอะไรเงี้ยครับก็พบหลายๆอย่างซึ่ง
อืม
นอกนอกจากที่ ที่เห็นในคลิปแล้วเนี่ยเรื่องความสะอาดเนี่ยก็ก็อย่างที่เห็นนะครับ
ครับ ฮะ
ไม่มีเลยไม่มีสุขลักษณะแล้วก็ไม่มีการควบคุมคุณภาพอะไรทั้งนั้นนะฮะ
ครับ ครับนะฮะอันนี้ความสะอาดนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าคนที่กำลังกวนอยู่ตอนนี้คนที่กำลังกวนอยู่ชื่อนายดำรงเดชใช่ไหมขอสงวนนามสกุลนายดำรงเดชใช่ไหมฮะที่ไปจับได้เนี่ยโอ้
ใช่ใช่ครับ ครับผม
คือเขาโชว์วิธีการแบบสาธิตให้เลยกับตำรวจบอกว่าเนี่ยวิธีผมทำก็ทำแบบนี้แหละเอามากวนๆเสร็จปุ๊บก็กรอกใส่ขวดอะไรอย่างเงี้ยถอดเสื้อเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ดำรงเดชนะดำรงเดชไม่น่าเลย
ที่ที่มากไปกว่านั้นก็คือ ความรู้ที่ได้เนี่ยไม่ได้ได้จากผู้เชี่ยวชาญอะไรมาสอนนะครับก็เป็นจาก YouTube ดูไปเรื่อยๆ
โอ้โห ครับ
ดูแล้วทำยังไงพอไม่ใกล้ก็มาปรับปรุงสูตรเป็นอะไร
อุ๊ย
อาร์ แอนด์ ดี ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยฮะ
โอ้โหมี อาร์ แอนด์ ดี ด้วยนะ เออฮะฮะคือใช้เวลานานไหมครับตั้งแต่เราเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์ปลอมไปวางขายตามท้องตลาดแล้วเราสืบทราบว่าเนี่ยดำรงเดชเป็นคนทำอะไรเงี้ย
ก็เราสืบสวนร่วมๆเกือบเกือบจะสามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนะครับเพราะว่าเราอยากให้แน่ใจว่า
อ๋อ
เอ่อผลิตภัณฑ์เนี่ยนำมาจากไหนแล้วก็มีการ การกระทำความผิดที่ไหนแล้วก็ทำที่ไหนบ้างจนให้แน่ชัดเพื่อจะได้จับกุมให้ถึงต้นตอของกระบวนการครับ
ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้นะฮะคลิปเนี่ยกำลังเดินทางไปถึงช่วงที่เขาเอาไอ้ไดความร้อนเนี่ยเป่าเพื่อให้พลาสติกมันหุ้มตัวผลิตภัณฑ์มันจะเหมือนว่าเอ๊ะเป็นของใหม่ยังไม่ได้แกะ
ครับ ใช่ครับ
อ่า
ก็ก็เท่าที่เราดูจากการเข้าตรวจค้นจับกุมเนี่ยนอกเหนือจากการที่เขาจะเอามาห่อเพื่อให้ดูใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือเวลาลูกค้าไปซื้อนะครับการการใช้พลาสติกห่อเนี่ยก็ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้ลูกค้าเนี่ยเช็คกลิ่นเช็คสีหรือว่าสามารถเปิดเนื้อดูได้ก็โดยอ้างว่า เออเป็นของโรซี่ก็จากโรงงานนี่แหละ
ครับ
พอลูกค้าไม่สามารถเช็คสีเช็คกลิ่นได้เนี่ยก็อาจจะ
อือฮึ
อาจจะประมาทหรืออาจจะไม่ได้ใช้ความละเอียดในการตรวจสอบก็เลยทำให้อาจจะเป็นตกเป็นผู้เสียหายหรือเป็นเหยื่อได้ครับ
อืม แหมเขามีที่มาที่ไปเหมือนกันเนาะว่าทำไมต้องต้องหุ้มพลาสติกความร้อนอีกทีหนึ่งเพราะว่าไม่ให้เช็คสีเช็คกลิ่นว่าให้มันของจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ ครับใช่ครับ
เออ ครับกับดำรงพิเดชเนี่ยเออขอไปอ่าดำรงเดชดำรงเดชเนี่ยนะฮะผู้ต้องหารายเนี่ยก็อ่าเรียกว่ามีมีขั้นมีตอนนะครับนะจะได้ป้องกันว่าไม่ให้ใครจับได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้นะฮะของกลางนี่มีอะไรบ้างเข้าไปตรวจสอบในบ้านในคอนโดหลังขอไปในทาวน์เฮาส์หลังนี้ครับผม
ครับ ครับ ครับผม ก็เราพบ เอ่อตัวของกลางหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่พร้อมขายที่ไม่ว่าจะซีลแล้วที่บรรจุแล้ว
ครับ
ก็ หลายเอ่อที่พร้อมจำหน่ายเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าชิ้น พบสารตั้งต้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเคมีภัณฑ์ชนิดผงชนิดเหลวใส
ครับ
หัวน้ำหอมกลิ่นต่างๆ แล้วก็ พบขวดบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วเนี่ยกว่าเกือบเจ็ดร้อยขวดนะครับ
อืม
โดยมียี่ห้อดังๆในท้องตลาดเนี่ย เกือบครบเลยไม่ว่าจะเป็น เอ่อแบรนด์ที่
ครับ
เอายกตัวอย่างครับไม่ว่าจะเป็น Sunsilk Head and Shoulder หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็พบหลายๆหลายๆแบรนด์
อา ครับ อ๋อ
ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ
ครับแสดงว่าเจ้าของแบรนด์ต่างๆเหล่านั้นเขาก็เป็นผู้เสียหายอ่าคนหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับ อืม
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ถือว่าถือว่าเป็นผู้เสียหายอีกอีก
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งด้วยใช่ครับ
ครับครับดังนั้นต้องต้องระวังแล้วก็ต้องคอยคอยดูกันทีเนี้ยนะฮะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับคือคนที่มาลงมืออย่างเงี้ยนะคุณดำรงเดชเนี่ยนะครับเขามีขั้นมีตอนอยู่นะคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอากล่องมาจากไหนเอาแชมพูเนื้อแชมพูเนื้อครีมมาจากไหนเงี้ยคือเขาทำยังไงบ้างครับผมเอาขวดมาจากไหนไปเอาเนื้อครีมอะไรมาจากไหนอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็เริ่มต้นจากเขาไป ตะเวนรับซื้อขวดก่อนโดยโดยไปหาร้านที่ กึ่งๆเป็นร้านรับซื้อของเก่านะครับ
ครับ
ไปคัดขวด
นี่
ต่างๆที่มีสภาพดีก็ตกกิโลกรัมละห้าสิบบาทจากย่านเท่าที่เราตรวจสอบจากการ
อืม
สอบปากคำเนี่ยก็พบว่าไปรับมาจากพื้นที่โซนย่านสายไหม
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาทำความสะอาดขจัดคราบอะไรต่างๆให้ดูเหมือนของใหม่นะครับ
ครับ
ในส่วนของของเคมีภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็ก็ซื้อจากหลายที่ไม่ว่าจะเป็นโซนบางบัวทองใกล้ๆหรือโซนวงเวียนใหญ่
ครับ
โรงพยาบาลกลางอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแต่ละแต่ละผลิตแต่ละสารเคมีหรือแต่อะไรเงี้ยก็ก็แต่ละที่เนี่ยก็จะมีจำหน่ายไม่เหมือนกันเขาก็ไปตะเวนหาซื้อมา
ครับ อ๋อ ครับ แล้วมาทำยังไง
เสร็จแล้วก็เอามาแล้วก็เอามากวนเอามาทำให้มันข้นเหนียวทำให้มีกลิ่นมีสีเอ่อถ้าจากการขายเนี่ยถ้าเริ่มมี
ครับ อืม
ลูกค้าหรือหรือเขาลองเทสดูแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนเนี่ยเขาก็จะ ไปซื้อน้ำหอมมาหรือว่าไปซื้อตัวสีผสมลงไปเพื่อให้ คล้ายกับของจริงมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วถ้ามีลูกค้ามาถามหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
โอ้ย ครับ
บ่ายเบี่ยงหรือว่าอ้างไปประมาณว่า มีการอาจตก คิว ซี นิดนึงแต่มันเป็นของแท้นี่แหละโดยสีโดยกลิ่นก็เป็นเหมือนของแท้ใกล้เคียงของแท้อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ อันนี้ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวแชร์กันนิดนึงนะสารวัตร เพราะว่าจริงๆเนี่ย อ่า กลิ่น อ่า น้ำหอมหรือว่าหัวน้ำหอมที่เขาแบบผลิตมา แล้วก็บอกว่าเป็นกลิ่นเหมือนกับกลิ่นแชมพูนี้ กลิ่นแป้งเด็กนี้ อะไรอย่างเงี้ย มันมีขายอยู่นะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับก็ใกล้เคียงค่อนข้างใกล้เคียงกันอยู่อาจจะไม่เหมือนเป๊ะ
อ่าฮะ
ไม่เหมือนตัวผลิตภัณฑ์แท้เป๊ะแต่ว่า
ฮะ
ก็ค่อนข้างใกล้เคียงครับก็อย่างที่บอกเขาเป็นทำตัวเป็น
อ๋อ
อาร์ แอนด์ ดี ด้วยตัวเองเลย ก็ทำแล้วดมแล้วลองเทสลองอะไรอย่างเงี้ยเอง
ครับ
ทั้งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาจบแค่ป หก นะฮะ
อุ้ย
ก็ดู YouTube ดูอะไรไป
ครับ
ก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกัน
นั่นสิฮะ แล้วเราบอกสารวัตรนิดนึง คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยไม่รู้ว่าดูกันในไลฟ์หรือเปล่า เดี๋ยวทีมงานลองย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมครับ อยากให้เห็นภาพขวดพลาสติกอะครับ เป็นขวดบรรจุภัณฑ์ที่เขาไปซื้อมาจากร้านรับซื้อของเก่า ซึ่งแต่ละอันเนี่ยแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะสารวัตร
ครับ
เอาบอกตรงๆ ผม ผมก็ใช้อยู่แทบจะทุกยี่ห้อเลยอะ ฮะ
ครับใช่ครับ
เออ ครับ ครับ อ่า กิโลกรัมละห้าสิบบาท
ใช่ครับ
อืม แล้วก็มาล้างทำความสะอาดขจัดคราบอะไรหน่อย แล้วก็เอาเอาแชมพูที่ตัวเองกลัวเนี่ย
ใช่
อ่ะเทลงไปบรรจุลงไป นี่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 เนี่ย เรา เราบอกยี่ห้อได้ไหมครับสารวัตร
หมายถึงว่าตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยครับ
เนี่ย ด้วยเนี่ย ใช่นี่นี่ให้ ให้คุณผู้ชมเข้ามาดูนะครับ อยากให้เข้ามาดูนิดนึง เพราะว่าที่บ้านผมมีหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ก็นำเรียนท่านที่ก่อนนี้ครับก็คือ
ครับ
ตัวโดยพื้นฐานของการจับกลุ่มเนี้ยตัวตัวเนื้อครีมต่างๆเนี่ยเขาก็ แทบจะเป็นแต่ละยี่ห้อที่เขาซื้อขวดมาเนี่ยตัวเนื้อครีมที่เป็นปลอมเนี่ยก็คือเหมือนกันหมดเลยแค่เอาสีเอากลิ่นไปเติมใส่มาแต่ว่า
ครับ อืม อืม
ต้นสารเบสตั้งต้นเนี่ยก็คือทุกแบรนด์ที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาใช้สูตรเดียวกันหมดแล้วก็เติมสีเติมกลิ่นอะไรลงไป
ครับ นี่
แต่ก็อย่างอย่างที่ข้อข้อน่ากังวลนะเป็นห่วงก็คือขวดเหล่านี้เนี่ยตอนซื้อมาเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันไปรวมอยู่กับอะไรมาบ้างเหมือนเหมือน
นี่
คุณพี่กรไป
ครับ
ทิ้งขยะ
อา
เราก็ เราแยกขยะก็ยังโอเคแต่ว่าบางบ้านหรือว่าบางอะไรครับเขาเทรวมกับน้ำแกงใส่รวมกับ
ครับ <chuckles>
ถังขยะติดเชื้อหรืออะไรเงี้ยครับเราไม่ทราบเลยว่าไอ้ขวดเนี้ยพวกเนี้ยไปอยู่กับอะไรมาปรากฏว่าเมื่อเขาซื้อมาแล้วเนี่ย
ครับ อา ครับ
เราก็เท่าที่เกิดเหตุเนี่ยเราก็ไม่เห็นว่ามีเครื่องอบความร้อนหรืออะไรที่จะไปฆ่าเชื้ออะไรครับก็
ครับ ครับ
อนุมานได้ว่า มันก็คือการล้างธรรมดานี่แหละ
ล้างน้ำเปล่า
ก็
คน ๆ ๆ ๆ หน่อย อะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ไหม อืม
ใช่ครับทีนี้เชื้อโรคพวกนี้มันก็อาจจะแฝงอยู่ได้อย่างที่ทางอย.ให้ข้อมูลก็คืออาจจะมีเชื้อแบคทีเรียที่ถ้าเอาไปใช้กับกับหนังศีรษะหรือใช้กับผิวเนี่ยใครที่แพ้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน
ครับครับ ครับ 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 ครับ
ฝีหนองหรือว่าในกรณีที่แพ้มากๆหรือว่า มีปฏิกิริยาเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นตาอักเสบ
อือฮึ
หรือบางรายถ้าถ้าแย่ๆหน่อยอาจจะตาบอดก็อาจเป็นไปได้ครับแต่อันนี้
อืม
ผลที่ผลที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ก็
ใช่
น่าเป็นห่วงอยู่ครับ
ครับ เพราะจริงๆนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยากจะให้ตระหนักถึงความอันตรายกันนิดนึง คือถ้าเป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่ที่ผ่านอย.ผ่านมาตรฐานจริงๆเนี่ยนะคือเขาก็จะมีการวิจัยมาแล้ว หรือว่ามีการทดลองมาแล้วว่าใช้แล้วเนี่ยมันไม่แพ้หรือว่าอาจจะแพ้น้อยอะไรเงี้ยแล้วบางบางคนอะไรเงี้ยนะหรือว่าเข้าหูเข้าตาเข้าไปในร่างกาย มันก็จะไม่อันตรายเท่ากับกับคุณดำรงเดชที่ทำเนี่ยนะฮะเพราะว่าเนี่ยคือไม่รู้อะไรปนเปื้อนอยู่ข้างในผลิตภัณฑ์นั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ
ถ้ามันเผลอมีโอกาสเข้าไปในร่างกาย มันอาจจะเป็นอันตรายเป็นโรคนั้นโรคนี้ขึ้นมาได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอันตรายอยู่ตรงนี้นะอ่าแล้วก็มุกที่เขาใช้อย่างที่สารวัตรบอกว่า เอ๊ะทำพี่พี่ทำไมขายถูกจังอ่ะสามขวดร้อยอ่ะนี่นี่นี่
ครับ
สมมตินะแชมพูยี่ห้อดังสมมติอ่ะซันซิลสามขวดร้อยเฮ้ยของปลอมหรือเปล่าเขาจะตอบว่าไงนะฮะ
ก็เป็นของอาจจะหลุด คิว ซี โรงงานเป็นของแบบเอ่อโรงงานรับตรงมาจากโรงงานอย่างที่ป้ายที่เห็นถ้าในคลิปเห็นว่าป้ายสีส้มนะสินค้า
ครับ ครับครับ
ตรงจากโรงงานซึ่งมุกเนี้ยมีการก็ใช้มานานแล้วแต่ว่าก็เราก็ให้
อ่า
เราก็ให้ความเป็นธรรมบางบางเจ้าเขาก็อาจจะรับมาจากโรงงานจริงๆหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า
จริงๆอ๋อ
น้อยนะครับก็อยากฝาก
ครับครับ
ฝากหลายๆท่านที่รับฟังอยู่ก็ มันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ราคาตามปกติเนี่ยเป็นร้อยบาทหรืออะไรเงี้ยแล้วมันจะมาลดสามสี่เท่าเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ก็ก็เป็นไปได้ยากถึงยากมากแล้วก็แล้วต่อให้มันเป็นของแล้วแล้วถ้ามันหลุด
ครับ
คิว ซี เนี่ยก็แสดงว่าคุณภาพเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้น
อืม
ถึงถึงจะเป็นของแท้หรือก็ไม่ควรใช้นะฮะ
จริงๆอ่ะ ใช่ผมว่าจริงๆถึงแม้คือถ้ามันหลุด คิว ซี จริงๆนะตัวโรงงานน่ะเจ้าของแบรนด์เองคงไม่แบบให้มันเล็ดลอดออกมาสู่มือผู้บริโภคหรอกนะครับผมว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ ใช่ไหมเขาก็ต้องแบบ protect ชื่อเสียงของเขาเหมือนกันนะผมว่าเอาไปใช้หลุด
ใช่ใช่ครับ
คิวซีมาแล้วมีปัญหามีอะไรนี่โดนฟ้องได้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
เอ่อทีนี้ทีนี้แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับในข้อมูลที่สารวัตรส่งมาให้ก็คือว่าจะมีการไปตระเวนขายนะครับคือเขาไปขายส่งอีกทีหนึ่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดต่างๆถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ามีที่ไหนบ้างพอ็จะบอกได้ไหมครับครับ
ก หลายที่นะครับ เอ่อคร่าวๆเท่าที่เรานอกนอกจากที่เราได้ติดตามที่เห็นชัดๆแล้วก็จะมีโซนกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดเพชรเกษม
ครับ ครับ
ตลาดย่านบางแค
ครับ
ตลาดในโซนจังหวัดนนทบุรีเช่นตลาดละแหงตลาด โพหะตลาดอิคคิวนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีข้ามไปฝั่งราชบุรีไม่ว่าจะเป็นบ้านโป่งโพธาราม
ครับ
ขยับมาอ้อมใหญ่นครปฐมแล้วก็
อืม
เลยไปถึงอยุธยาเนี่ยเนี่ยเขาตระเวนขาย
ครับ
ในพื้นที่ต่างๆก็ก็แทบจะทั่วภาคกลางครับโซนโซนกรุงเทพปริมณฑลหลายที่แล้วก็
อืม ครับ
เท่าที่เราเห็นเนี่ยปริมาณที่ขายได้เนี่ยก็ก็ไม่น้อยนะครับวันวันหนึ่งเนี่ยก็ตกร้อยสองร้อยขวดก็ถือว่าเยอะนะฮะ
โอ้ ใช่ใช่ นะฮะก็คือเป็นล่ำเป็นสันล่ะนะฮะจบจบป หกทำได้ขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ก็ก็นั่นแหละนะฮะทีนี้ทีนี้นะครับคือเวลาที่เราเอาไปใช้แล้วนะครับอ่ามันเรียกว่ามันจะมีกระทบยังไงกับร่างกายบ้างมีคนแบบเรียกว่าเคยมาร้องเรียนหรือว่าเคยแจ้งไปที่ทางปคบบ้างไหมครับ
ครับ ก็ถ้า ที่เคยแจ้งเนี่ยเราเรายังณตอนนี้เรายังเชื่อมโยงเข้ากับเคสนี้ไม่ได้ครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยในการ
ครับ ครับ
เจอไม่ว่าจะเป็นแชมพูเครื่องสำอางหรือว่ายาสระผมอะไรต่างๆที่ที่ปลอมมาเนี่ยก็มีการร้องเรียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวเราก็
มี อ๋อ
จะต้องไปขยายผลต่อว่ามันมีการซื้อมาจากที่นี่ไหมหรือว่าหรือว่าถ้ามีประชาชนท่านไหนจำได้ว่าซื้อจากที่นี่มาแล้วเอาไปใช้แล้วแล้วมีผลกระทบเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
ก็มาแจ้งได้ที่กองกำกับการสี่ปคบเราได้ตลอดนะครับ
ครับครับสายด่วนก็คือหนึ่งหนึ่งสามห้านะฮะทุกท่านนะครับ
ใช่ครับอืมสามห้าใช่ครับ
สายสายด่วนหนึ่งสามห้านะครับอ่ะทีนี้นะฮะเรื่องของบทลงโทษบ้างนะครับเอ่อมีโทษยังไงบ้างครับนายดำรงเดชนะฮะ
ครับ เบื้องต้น เราพบความผิดตามพรบเครื่องสำอางนะครับนอกในในฐานความผิดผลิตและขายเครื่องสำอางที่ไม่ได้จดแจ้ง
ครับ
โทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินห้าหมื่นแล้วก็เป็นฐานผลิตเครื่องสำอางปลอม
ครับ
เอ่อหรือผลิตเครื่องสำอางที่แหล่งผลิตไม่ใช่ความจริง
ครับ
นะครับก็จะเป็นโทษสูงสุดเนี่ยจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านพิธีกรได้บอกนะตอนแรกถ้าถ้าตัวแบรนด์ได้มาแจ้งมาตรวจสอบแล้วยืนยันว่าเขาถูกปลอมหรือว่าได้รับความเสียหายเนี่ย
อือฮึ อ่าฮะ ครับ
ก็จะมีในส่วนของเรื่องของเครื่องหมายการค้าในการปลอมในการนำหีบห่อบรรจุภัณฑ์มาใช้ซ้ำอันนี้ก็จะมีความผิด
อือฮึ ครับ
ด้วยเช่นกันครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานฟรีซภาพนี้ไว้ก่อนนิดนึงอ่าภาพนี้นะเป็นภาพเอ่อเหมือนมันจะมีน้ำยาบางสิ่งบางอย่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานย้อนกลับไปหน่อยนะมันเหมือนน้ำยาสีแดงน้ำยาสีเขียวที่มันอยู่ในขวดน้ำเปล่าเหมือนว่าเขาเอามากรอกไว้เนี่ยอันอันนี้เพื่ออะไรครับผมสารวัตร
ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นสีของของแชมพูหรือว่าครีมนวดหรือว่าสบู่แต่ละตัวอันนั้นจะเป็นสีที่เอามาผสมเพื่อให้ให้ตัวครีมเนี่ยเนื้อสีสีของครีมเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนไปเบื้องต้นว่า
ครับ ครับ
เนื่องจากตัวเบสแต่ละตัวเขาใช้อันเดียวกันหมดเลย
ครับ
ก็วิธีการที่จะให้แต่ละเหมือนแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาก็ต้องเอาสีมาผสมไม่ว่าจะเป็น อย่างสมมติแบรนด์หนึ่งสีออกเหลืองเขาก็จะนำสีเหลืองมาใส่แบรนด์หนึ่งออกแดงออกส้มก็ก็เอาสีพวกนี้มาใส่ซึ่ง
ครับ ครับ อ๋อ
สีพวกนี้เรายังพิสูจน์ไม่ได้นะครับว่ามันเป็นสีอะไรเป็นสีผสมอาหารไหมหรือว่าเป็น สีที่มีอันตรายหรือเป็นสีใช้ภายนอกซึ่งอันนี้ก็ต้องไปไปตรวจสอบต่อไปครับซึ่ง
ครับ ฮะ
ก็ ก็ค่อนข้างอันตรายครับ
ครับถึงแม้สารวัตรยังไม่ตรวจสอบนะแต่เท่าที่เห็นทรงเนี่ยนะครับ <laughs> เขาเอาไปกรอกใส่ขวดน้ำเปล่าอ่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมใส่ขวดน้ำเปล่าที่เหมือนกินแล้วขวดน้ำอัดลมพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
อุ้ย อืม หนักนะหนักนะผมว่านะฮะ
ใช่ครับ
ครับครับอ่า
แล้วสิ่งที่ที่เราเราเป็นห่วงที่สุดนะครับคืออย่างอย่างถ้าไม่ว่าจะเป็นท่านพิธีกรหรือว่าผมหรือว่าใครเนี่ยเราไปเดินร้านเราเจอเนี่ยเราก็ยังพอพอใช้วิจารณญาณตรวจสอบได้ว่าเอ้ยมันของปลอมนะเรามีต้องอะไรแต่ว่าถ้าผลิตภัณฑ์พวกนี้ถ้ามันมีพ่อค้าสักกลุ่มหนึ่งที่มาเหมาซื้อเข้าไปเนื่องจากราคามันถูกแล้วไป
ฮะ ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าจะไป ขายในช่องทางออนไลน์ต่างๆซึ่ง
อุ๊ย
มันไม่เห็นตัวสินค้าเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยน่าเป็นห่วงครับว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราถึงต้องเอ่อเน้นแล้วก็ปราบปรามอย่างจริงจังเพราะว่ากลัวว่าถ้าไปขายออนไลน์โดยที่ไม่มีสิทธิ์ได้เห็นของเนี่ยก็ยิ่งจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคมากขึ้นไปอีก
อืม ครับ
อันนี้เป็นเป็นข้อกังวลนะครับ
อืม ใช่ ๆ คือถ้าไปเดินนานตลาดนัดยังพอรู้อะเนาะ สาม ขวดร้อยนี่ อา นะครับ ตั้งข้อสังเกตแล้วน่าจะปลอม
ครับ
แล้วก็ถ้าเผื่อว่าขายออนไลน์เราไม่รู้
ครับ
เราไม่เห็น ใช่ไหมครับ เพราะว่ามาเห็นอีกทีหนึ่งเขาส่งมาให้เราแล้ว
ครับ
เราโอนเงินไปให้เขาแล้วนะครับ นี่อันตรายมาก
ใช่ ใช่ครับ
คุณศรีนินบอกว่าทำขวดได้เหมือนใหม่มาก เป็น เป็นขวดของแบรนด์นั้นแหละ แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดเฉยๆครับ คุณศรีนิน อา ใช่ไหม นะครับ ผมเคยเดินตลาดนัดเคยซื้อ
ใช่ใช่ครับ
สาม ขวดร้อยดีใจมาก ก็คิดว่าได้ของถูก แล้วก็เป็นของที่มาจากโรงงานแน่เลยครับ เนี่ยฮะ คือผู้เสียหายอยู่ตรงนี้แล้วคนหนึ่ง คุณศรีนิน
ครับ <laughs> ได้เลยครับอย่างที่ผ่านมาหนึ่งสามห้าหรือว่าสะดวกเดินทางมาท
ครับ ครับ
ี่กอง ปราบปรามควบคุมโรคเราก็ยินดีครับเจ้าที่ทุกคนยินดีดำเนินการให้ครับ
ครับ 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 เอาอย่างนี้ขอ ขออนุญาตถามแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ สารวัตรว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติเราซื้อมาจริงๆ อย่างคุณศรีนินเนี่ย สามขวดร้อย สมมุติเราไม่รู้เลยนะว่าเป็นของปลอมอะไรเงี้ย
ครับ
เราดีใจว่า เอ้ยได้
ครับ
ได้ของแท้มา แต่ว่าแบบราคาถูกอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้ใช้ไปแล้วมันก็ไม่มีปัญหา
ครับ
มันก็สระผมได้ มันก็นวดผมได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
คือ คือมันคือยังไง
ครับ
มันก็คือผ่านไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแหละใช่ไหมฮะ
ก็ผมผมให้ข้อมูลอย่างนี้ดีกว่าก็คือแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยกว่าที่เขาจะทำมาขายให้กับเราให้กับประชาชนใช้นะครับนอกเหนือจากการที่เขาคิดสูตรที่อะไรมาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องตรวจสอบความปลอดภัยก่อน
ครับ ครับ ครับ
ถึงถึงแม้ว่า ไอสารอะไรที่เขาใส่ทำมานานแล้วกับบางคนที่ไม่แพ้หรือว่าไม่ได้ไม่ได้มีปฏิกิริยาเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะส่งผลดีต่อร่างกาย
อืม ครับ ครับ
ผลผลแรกเนี่ยนอกนอกจากเราจะไม่ได้สิ่งที่เราอยากได้เช่นอยากให้ผมนุ่มอยากให้ให้ผมมันสวยผิวขาวอะไรเงี้ยนอกจากไม่ได้แล้วนะซึ่งซึ่งวัตถุดิบมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ
ระยะยาวเนี่ยถ้าถ้าตัวสารหรือตัวอะไรซึ่งเราตรวจมาแล้วสมมุติว่าผลตรวจมามันเป็นสารที่ สะสมในร่างกายแล้วก่อให้เกิด อันตรายระยะยาวเช่นอาจจะเป็นมะเร็งหรืออะไรได้อย่างเงี้ยเราก็ต้อง
อ๋อ ครับ
มันก็เป็นผลเสียครับ
อ๋อ
คือคือบางคนเนี่ยซื้อไปบอกว่าใช้ใช้ได้ก็เหมือนกันเนี่ย
ครับ ๆ
คำว่าก็เหมือนกันเนี่ยผมผมอยากให้มองว่ามันไม่เหมือนกันหรอกครับสุขภาพคนเรา
ครับ
เราซื้อเราตั้งใจแบบไหนก็ควรจะใช้ของแท้เพื่อให้
อืม
ร่างกายเราได้รับสิ่งดีๆครับ
ครับ คือมันจะอาจจะมีผลในระยะยาว ซึ่งวันนี้คุณอาจจะไม่รู้หรอกใช่ไหมครับ นะมันอาจจะมีการสะสมสะสมไป
ใช่ครับใช่
แล้วก็บั้นปลายคุณอาจจะเรียกว่ามีปัญหาสุขภาพอะ ซึ่งอย่างนั้นมันก็ไม่คุ้มนะครับ นะ อย่างนั้นก็ไม่คุ้มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่า เป็นไงบ้างครับในช่วงนี้ถือว่าทำงานหนักเลยนะทางปคบนะครับ
ครับก็ทางเราก็ ยินดีนะครับยินดีทำงานอย่างหนักเพื่อประชาชนเราก็นโยบายของผู้บัญชาเนี่ยอยากให้ทางทางหน่วยงานเนี่ยเราเราหาหรือจับกุมความผิดในในลักษณะแบบนี้หรือคล้ายๆแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ให้ได้มากๆเพราะว่ายิ่งเราจับได้มากเราทำงานหนักมากเนี่ยก็ผลดีก็จะเกิดกับประชาชนครับอันนี้ยินดีครับยินดี
ครับผม
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
มีมีคอมเมนต์ถามมานิดนึงครับสารวัตรบอกว่าเขาไปเดินตลาดนัดเจอแบบนี้เยอะ นะไปเดินตลาดนัดเจอแบบนี้เยอะก็คือเป็นแบบขวดแชมพูที่เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แบบที่เขาใช้อะไรเงี้ยนะที่เป็นแบรนด์ที่เขาเขาขายทั่วไปแต่คือวางขายกับพื้นและราคาถูกคือเขาก็รู้ที่ไม่ไม่ซื้อนะครับแล้วอย่างเงี้ยเขาจะต้องแจ้งตำรวจไหมฮะ
ครับ ครับ เอ่อถ้าสงสัยหรือหรือพบเจอเนี่ยแล้วเราคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ของแท้เนี่ยแจ้งได้เลยครับอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็น
ครับ อ๋อ
หนึ่งสามห้าหรือนอกเหนือจากหนึ่งสามห้าเราเนี่ยเรามีเพจปคบคุ้มครองผู้บริโภค วี สอง นะฮะอันนี้ก็แจ้งผ่านเพจเข้ามาได้
ครับ
หรือว่าอยากให้เข้าไปดูหรือว่ามีข้อมูลเนี่ยส่งมาได้เลยนะครับยินดีครับแจ้งได้เลยครับ
ครับ ครับ
นอกถ้าถ้ามันเป็นของแท้ก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเราได้ระมัดระวังให้ผู้บริโภคหรือว่าตัวผู้พบเจอเนี่ยก็ถือว่าได้ช่วยผู้บริโภคอื่นๆแต่ถ้ามันเป็นของปลอมเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการ
อืม
ตรวจค้นจับกุมเพื่อไม่ให้มีใครได้รับหรือว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ได้มาตรฐานเหล่านี้ครับ
ครับแล้วเราต้องแอบถ่ายรูปไหมฮะสารวัตร แอบถ่ายรูปแอบแอบถ่ายคลิปไปไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยส่งไปที่เพจ
ก็เอาไว้เอาเป็นที่สะดวกที่สะดวกก็ได้ครับถ้ามันสามารถถ่ายได้หรือว่าสามารถเก็บข้อมูลต่างๆอะไรได้เนี่ยเอาเท่าที่เราทำได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหานะครับส่วน
อ่ะ ครับ ครับ
เอาข้อมูลคร่าวๆก็ได้เดี๋ยว
อ่าอ่า
ส่วนข้อมูลที่เหลือเนี่ยเจ้าที่เนี่ยจะ
อืม
ช่วยกันดำเนินการไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจปคบหรือว่าจะเป็นอย.เนี่ย
ครับ
จะร่วมกันดำเนินการ เอ่อดังเช่นกรณีนี้ครับ
ครับ ครับคือเอาข้อมูลตั้งต้นมาก่อนก็ได้ที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติมีรูปได้มีภาพได้ก็ดีนะแต่ถ้าหากมันทำไม่ได้เดี๋ยวแม่ค้าพ่อค้าตีหัวเอาเนี่ยก็ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ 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 ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่าทั้งทั้งเพจปคบตอนนี้เป็น
ครับผม
วี สอง V วี หนึ่ง ไปไหนแล้วฮะทางท่านสารวัตร
อ๋อพอดีเพจมีปัญหาเรื่องเรื่องการปิดกั้นอะไรนิดหน่อยตอนนี้กำลังแก้ไขนะครับ
อ๋อ ครับครับครับ
ก็เลยใช้เป็น วี สอง เพื่อเพื่อไว้เป็นช่องทางสื่อสารกับประชาชนเดี๋ยวถ้าตัวเพจ วี หนึ่ง หรือว่าตัวหลักกลับมาได้เนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกทีหนึ่งครับ
อ่า อ่าเพราะว่ามีหลายท่านนะฮะก็สอบถามมาเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็อาจแจ้งให้ทราบเป็น วี สอง แบบโลโก้สีเขียวๆนิดนึงนะฮะจำได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่านะครับผมสุดท้ายนะครับฝากพี่น้องประชาชนครับในเรื่องของเนี่ยฮะสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆเหล่านี้คือก็ปลอมกันเยอะนะครับต้องระมัดระวังตัวเองยังไงและต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างครับเชิญครับ
ครับเบื้องต้นนะครับก็ในส่วนของการซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเรื่องแรกก็คือเรื่องของ ที่เรามองเห็นได้ตาเปล่าเช่นฉลากนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายเลขสารบบอาหารเลขสารบบอย.เลขจดแจ้งเครื่องสำอาง
ครับ
มีฉลากภาษาไทยไหม นะครับว่า มีฉลากชัดเจนไหมร่องรอยการบุบหรือว่าการแตกหักหรือว่าอะไรเงี้ยในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ามีมีรอยขีดค่าหรือซีดจางหรือว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันผิดแตกไปจากที่วางขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆไหมนะครับถ้ามันมีเนี่ยก็สงสัยไว้ก่อน
ครับ
ว่าว่ามันอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกปลอมแปลงหรือว่ามีปัญหาก็ได้เพราะว่าโดยโดยทั่วไปในผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะอยู่ในสภาพเรียบร้อย
ครับ
การขนส่งการอะไรต้องได้มาตรฐานนะครับถ้าถ้าเห็นว่ามันผิดมาตรฐานหรือว่ามีลักษณะพิรุธหรือว่ามีอะไรเงี้ยก็ สงสัยไว้ก่อนเลยว่า ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อาจจะปลอมแปลงขึ้นหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าใน
ครับ
การซื้อเนี่ยมันไม่ได้มีที่เดียวให้เราซื้ออยู่แล้วถ้าร้านนี้ดูแล้วไม่โอเคเราก็
อา ๆใช่ ครับ
เลือกที่จะซื้อเป็นผู้บริโภคเราสามารถเลือกได้ว่าเราซื้อที่ไหนยังไงนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นของแท้แล้วก็เพื่อให้
อืม ครับ
ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราซื้อไปใช้ได้จริงๆครับ
ครับนะวันนี้ขอบคุณสารวัตรนะครับ โอกาสหน้าคงได้พูดคุยกันใหม่นะฮะให้กำลังใจในการทำงานของทางปคบด้วยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมทางไลฟ์ก่อนนิดนึงพอดีผมดูในทางแฟนเพจนะครับผม เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro เนี่ยมีคุณสุขพงศ์นะบอกว่าทางด่วนขึ้นฟรีสบายอ่าใช่ครับคุณสุขพงศ์ถึงเที่ยงคืนคืนนี้นะครับถึงเที่ยงคืนคืนนี้ครับแล้วก็คุณจันทาลอยหาสวัสดีค่ะสวัสดีครับระวังตัวด้วยนะครับคุณจันทาลอยหานะนะครับแล้วก็คุณศรีนินอ่ะก็ทักทายกันมานะครับทั้งทักทายสารวัตรด้วยนะครับผมแล้วก็บอกว่าซื้อมาสามขวดร้อยนี่ไงคุณศรีนิน <laughs> ไปซื้อมาสามขวดร้อยเอาจริงๆนะผมว่าถ้าเป็นผมอะนะครับผมถ้าผมไม่รู้ข้อมูลพวกนี้มาก่อนเลยอะแล้วไปซื้อโดยที่แม่ค้าบอกว่าเป็นของตก คิว ซี คือไม่ผ่านมาตรฐานโรงงานก็เลยเอามาขายไปรับไปโละมาขายอะไรเงี้ยผมก็จะเชื่อเขานะผมก็จะเชื่อแม่ค้าอยู่นะนะครับแล้วก็จะซื้อมาใช้แล้วพอเอามาสระเอ้ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหมครับแต่เนี่ยผลที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นผลสะสมในระยะยาวกับสุขภาพเราได้อันนี้มันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่มันไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ครับว่าว่ามันมีอะไรปนเปื้อนมาหรือเปล่าเชื้อโรคเชื้อโรคอ่ะสมมติเราได้รับในวันนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดโรคทันทีนะสะสมไปเรื่อยๆนะครับปัญหาสุขภาพตามมาแน่นอนแบบนี้นะฮะก็ก็ต้องระวังนะครับนี่ก็ต้องบอกกันเตือนกันนะครับอย่าว่าเอ๊ะมันของถูกนะฮะสามขวดร้อยเนี่ยแชมพูขายขวดตั้งแบบเป็นร้อยกว่าอะไรเงี้ยมาขายสามขวดร้อยได้ยังไงนะครับก็ตั้งข้อสังเกตกันได้ก่อนนะครับเนี่ยเป็นวิธีการที่ช่วยเตือนภัยกันได้กับเก้าหนึ่งนะครับกับช่วงเก้าหนึ่งหยุดเป็นเหยื่อนะฮะก็ติดตามกันได้ทุกวันเสาร์นะครับเวลาประมาณสองทุ่มครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณในการติดตามเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วง หยุดเป็นเหยื่อ